จักรวาลอยากให้คุณเตรียมอ้าแขนรับเรื่องใดค่ะ การเปลี่ยนแปลงนะคะ สิ่งที่จะเป็นเหมือนความสามัคคี ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน พลังงาน กำลัง แรงกายแรงใจนะคะ สิ่งที่จะมาเสริมให้คุณเนาะ เสริมกำลังกาย เสริมกำลังใจนะคะ แล้วก็แน่นอนการใช้ชีวิตเนาะ พลังงานที่คุณอาจจะได้พบเจอสิ่งหรือผู้คนนะคะ หรือสภาพแวดล้อมที่คุณอาจจะรู้สึกอบอุ่นมากขึ้น เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมากขึ้นนะคะ วิถีชีวิตเนาะที่อาจจะเปลี่ยนไป พลังกายใจ ทัศนคติเปลี่ยนไปนะคะ เพราะฉะนั้นเตรียมรับการเปลี่ยนแปลงนะคะ เตรียมรับพลังงาน เตรียมรับสิ่งที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ความสมัครสมานสามัคคีนะคะ พลังงานของจุดจบเริ่มต้นใหม่ เพราะฉะนั้นคุณกำลังก้าวสู่สิ่งใหม่นะคะ ไม่ว่าสิ่งที่คุณเผชิญหรือเจอมานะคะ จะเป็นการสูญเสีย จบสิ้น รู้สึกเสียดาย รู้สึกเสียใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่นี่คือการเริ่มต้นนะคะ จะมีพลังงานของการเริ่มต้นใหม่ คนใหม่ บรรยากาศใหม่ อะไรใหม่ๆนะคะ ทักษะเนาะ มีทักษะขึ้นมา คุณอาจจะได้รับทักษะใหม่ๆ หรือทักษะที่คุณได้ฝึกฝนพัฒนามาเนี่ย คุณจะเห็นพัฒนาการที่ดีขึ้น หรือจะมีโอกาสนะคะ มีโอกาสเข้าอบรม หรือว่าเข้าไปฝึกฝน มีโอกาสเรียนภาษาใหม่ๆ หรือว่าทักษะอื่นๆที่จำเป็นที่คุณจะได้ใช้ประโยชน์นะคะ เพราะนั้นจะเกี่ยวข้องกับเรื่องทักษะความรู้ความสามารถนะคะ พลังงานในเรื่องของข้อเท็จจริง ความยุติธรรม คุณจะได้รับความยุติธรรม คุณจะได้รับสิ่งที่คู่ควร สิ่งที่มันเหมือนคุณอาจจะเคยพลาดไป สูญเสียไป หรือว่าถูกเอารัดเอาเปรียบ เพราะนั้นคุณจะได้รับความเป็นธรรมอย่างแน่นอน ขอพลังงานเพิ่มเติมนะคะ จักรวาลต้องการให้คุณนั้นเตรียมอ้าแขนรับเรื่องใด ความเด็ดขาดชัดเจนเนาะ การตัดสินใจ นะคะ คือเป็นพลังงานที่คุณอาจจะได้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย เปลี่ยนไป นะคะ เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น มีความเด็ดขาดชัดเจนมากขึ้น คำไหนคำนั้นมากขึ้น อาจจะดูน่ากลัวน่าเกรงขามมากขึ้นด้วย โดยบุคลิกลักษณะของคุณนะคะ ชัดเจนเนาะ พลังงานในเรื่องของสถานการณ์ที่บางทีนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่า คุณเข้าใจอะไรมากขึ้นแล้ว จน จนคุณทำใจหรือคุณรู้ว่า รอได้ไม่เป็นไร สถานการณ์ อ๋อ แบบนี้เหรอ เข้าใจ เข้าใจกระบวนการ เพราะนั้นเป็นพลังงานที่จะเข้าใจนิ่งมากขึ้น แล้วก็รู้จังหวะมากขึ้นนะคะ ว่า สิ่งต่างๆนั้นมีจังหวะเวลาที่เหมาะสมนะคะ บางเรื่องคุณก็จะเข้าใจด้วยว่า มันไม่ใช่อะไรที่ยากเลยนะคะ ไม่ได้เป็นเรื่องราวที่ทำให้เป็นอุปสรรคหนักหน่วงอะไรเลยนะคะ เป็นปัญหาเพียงเล็กน้อย ซึ่งอาจจะแค่ใช้เวลาค่อยๆคลายปมไป นะคะ เนี่ยพลังงานที่มองว่า คุณจะเข้าใจในเรื่องของ ความเจ็บปวดเนาะ ที่ ที่เผชิญอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บปวดกายใจค่ะ แต่ล้วนแล้วจะเป็นสิ่งที่เปลี่ยนมุมมอง หรือว่าทำให้คุณได้เห็นอะไรใหม่ๆ ได้ปรับเปลี่ยนความคิดทัศนคติ ได้เข้าใจอะไรมากขึ้นนะคะ พลังงานของการที่เหมือน จะได้เรียนรู้อะนะคะ เรียนรู้ว่าการพบเจอความเจ็บปวดเหล่านั้นนะคะ สอนอะไรคุณบ้าง แล้วเมื่อคุณได้เผชิญกับอุปสรรคปัญหาความเจ็บปวดเหล่านั้น คุณมีวิธีหรือคุณปรับใช้นะคะ ศักยภาพที่ตัวเองมีเนี่ยแบบไหนบ้าง คุณทำยังไงนะคะ คุณรับมือแบบไหน จัดการทำให้สิ่งต่างๆนั้น เข้ารูปเข้ารอยหรือว่าอยู่เป็นที่เป็นทางยังไงบ้างนะคะ และแน่นอนว่าเมื่อคุณเก่งมากขึ้นเนาะ คุณเข้าใจอะไรมากขึ้นนะคะ คุณได้แสดงศักยภาพของตัวเองอย่างเต็มที่ในการรับมือแก้ปัญหากับอุปสรรคต่างๆที่เผชิญเนาะ อุปสรรคที่ส่งผลทั้งต่อกายและใจ ก็จะถึงจุดที่เหมือนคุณจะได้รับอิสระนะคะ หรือว่าได้รับรางวัลที่อาจจะเป็นอิสระในเรื่องของเวลา แล้วก็ในเรื่องของการตัดสินใจ การได้ผจญภัย การได้เสี่ยง ได้ทำในสิ่งที่คุณรู้สึกว่า เออ มันถึงเวลาแล้วเนาะ ที่จะได้โบยบินกับเขาสักที หรือถึงเวลาแล้วเนาะ ที่จะได้เป็นอิสระ ได้ทำในสิ่งที่อยากทำสักทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นมองว่าคุณจะได้ อิสระมากๆนะคะ ในการที่จะทำตามความฝัน หรือว่าทำในสิ่งที่คุณอาจจะแบบผัดมาโดยตลอดอะ เพราะคุณยังไม่ได้โอกาสที่ดีเนาะ หรือได้ลองทำอะไรที่บางทีคุณก็ไม่ได้คิดไม่ฝันมาก่อน แต่นั่นจะเป็นสิ่งที่มีความหมายเป็นประสบการณ์อันล้ำค่าสำหรับคุณนะคะ เพราะนั้นอาจจะเป็นการเดินทาง การลองสิ่งใหม่ การได้สัมผัสคำว่าอิสระอย่างแท้จริงนะคะ